สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ ผมนายโย จากช่อง แชมป์ ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ สองโมงกว่าๆครับ ของวันศุกร์ครับ นายโยก็ได้ เอาน้องเพิ่นมาย่างเล่นในสนามคือเก่าครับ จั่งใดทองเพิ่ม อืม สำหรับมื้อนี้ น้องทองเพิ่ม กับน้องทองอุไรก็คงสิอยู่กับน้าแหววนะครับ เพราะว่า อีกจักหน่อยน้าโยก็จะออกไปประชุมครับ พอดี อ่า ทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งเพิ่นได้แจ้งมาว่ามื้อนี้มีการประชุมครับ เพื่อไปฟังนโยบายแล้วก็แผนปฏิบัติงานครับของปศุสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งเป็นหน้าที่หนึ่งที่นายโยต้องมารับผิดชอบครับ ในเรื่อง อ่า ฉีดวัคซีนครับ โคและกระบือ เพื่อป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย โรคคอบวมครับ หรือแม้แต่ เฝ้าดูแล ป้องกัน อ่า โรคของสัตว์ต่างๆครับในเขตตำบลจานหรือว่าเขต อำเภอเมืองครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่นายโยรับผิดชอบมา เป็นเวลา ยี่สิบ ปีได้แล้วครับ มื้อนี้เพิ่นคงสิได้อยู่กับน้าแหววครับ นายโยก็ขอขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจคอมเมนต์มาครับ ที่พี่น้องทั้งบ้านเพิ่น อ่า เพิ่นหวังดีเพิ่นว่าถ้าอยากให้ช่อง เจริญเติบโตเร็วเพิ่นว่า น้องอุ๋งอิ๋งกลับมาบ้าน คือบ่ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า ไปถ่ายทำน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าไปให้น้องอุ๋งอิ๋งฝากช่องให้ครับ สำหรับผมแล้วครับ อ่า ถือว่าเป็นช่องใหม่เปิดได้ประมาณบ่พออาทิตย์ครับ มีผู้ติดตาม สองพัน กว่าคนผมก็ดีใจแล้วครับ คันสิให้ผมไปหาน้องอุ๋งอิ๋ง ผมคงบ่กล้าไปรบกวนน้องดอกครับ น้องไปเฮ็ดงานมาน้องเมื่อยครับ ตัวผมเองหรือว่าน้าแหววก็คือเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งมาบ้านผมก็บ่กล้าไปหาน้องครับ ผมต้องการให้น้องพักผ่อนครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับ อ่า พี่น้องที่หวังดีว่าอยากให้ช่องเติบโตครับ ส่ำนี้ผมก็ถือว่าผมดีใจแล้วครับ เพราะว่าเหตุที่ผมได้เฮ็ดช่องขึ้นมาก็เนื่องจากผมเอาน้องทองเพิ่ม ไปไว้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งคืนหนึ่งครับ แต่น้องทองเพิ่มนี่ถูกน้องทองทานรังแกครับ อยู่บ่ได้ผมก็เลยได้เอากลับมา ในเมื่อน้องทองเพิ่มไปอยู่ชายคาของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้เพิ่นมีบารมีขึ้น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งต้องการที่จะเห็นว่าเพิ่นกลับมาเพิ่นมาอยู่จั่งใด ความเป็นอยู่จั่งใด ทางพี่ช้างครับ หรือว่าเสี่ยช้างของตาเฮานี่ครับ เจ้าของแบรนด์ดังศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ที่เพิ่นกำลังสร้างบ้านให้น้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็ว่าการจะเอาลบไปจั่งซี้ พี่น้องเพิ่นอยากเห็นพัฒนาการ อยากเห็นความเคลื่อนไหวของน้องทองเพิ่มสิเฮ็ดจั่งใด ทางพี่ช้างแล้วก็บ่าวโทนเพิ่นก็ว่า ให้เจ้าเปิดช่องเด้อพี่น้องจั่งสิได้เห็นพัฒนาการของน้องเพิ่น ผมก็คิดอยู่โดนเติบครับ หลายมื้อเลยตัดสินใจลองเปิดเบิ่งครับ เพื่อพี่น้องบางคนอยากเห็น อ่า การเป็นอยู่การเลี้ยงดูเพิ่นกลับมาอยู่จั่งใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นแพะที่น่าสงสารที่แม่บ่ให้กินนมนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า ทองเพิ่มทองทาน ผมว่าสุขภาพโดยรวมเพิ่นดีขึ้นครับ ผมก็สิคงแต่โฟกัสแต่น้องทองเพิ่มกับน้องทองอุไรนี่ล่ะครับ ให้พี่ให้น้องที่เพิ่นคิดฮอดน้องเพิ่นได้เบิ่งความเคลื่อนไหว ความเป็นอยู่ของเพิ่นว่าเป็นจั่งใดครับ ผมก็คงบ่กล้าไปล่วงเกิน อ่า หรือว่า ความเป็นส่วนตัวของน้องครับ น้องอุ๋งอิ๋งอยากให้เพิ่นพักผ่อนเต็มที่เวลาเพิ่นกลับมาบ้านครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ พี่น้องที่อยากให้ ช่องผม อ่าเติบโตเร็วนะครับบ่เป็นหยังครับได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับ ผมก็ เดินทางสายกลางครับ ได้ก็ดีครับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับแพะนี่ก็ได้มาย่างก็ถือว่า ดีครับได้รับแสงแดดให้เพิ่นมีความสดชื่นขึ้นครับ แข็งแรงร่าเริงขึ้นครับ เพราะว่าสัตว์บ่ว่าคนนะครับถ้าเกิดว่า ถูกขังถูกจองจำนี่ครับ ถือว่าได้ขาดอิสรภาพครับ เปรียบเสมือนคนครับที่เพิ่นเฮ็ดความผิดมาเพิ่นก็จับไปขังคุกขังหยังนี่คือ กำจัดกำหนดอิสรภาพนี่ครับคือการทำโทษของ ของคนเราครับ บ่ต่างกันดอกครับกับสัตว์ ผมก็ขอขอบคุณสำหรับ พี่ช้างหรือเสี่ยช้างของทางเรานี่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่ผมรักและเคารพครับ เพิ่นคอย ดันช่องผมบ่ว่าแต่บ่าวโทนครับ ช่วย ดันช่วยเชียร์ช่องครับอยากให้ช่องดังครับ ถือว่าขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงครับ ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เพิ่นคือสิกินอิ่มแล้วล่ะครับเพราะว่าเอากฐินไปให้ในในให้เพิ่นแต่อยู่ในคอกแล้วครับ จักหน่อยน้าโยก็คงสิได้ออกไปประชุมแล้วเด้อครับ นั่นคืองานส่วนหนึ่งงาน เกี่ยวกับทางด้านปศุสัตว์งานทางด้านผสมเทียมดูแลสุขภาพสัตว์ภายในตำบลจานมีสิบสองหมู่บ้าน หรือว่าในเขตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับผมก็ คอยดูแล ให้เพิ่นอยู่ครับ เพื่ออ่ารับใช้พี่น้องรับช่วยเหลืองานราชการมาประมาณยี่สิบปีได้แล้วครับ ผมก็เฮ็ดช่องขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องที่เพิ่นรัก น้องทองเพิ่ม ได้เบิ่งครับพี่น้อง เครียดจากเรื่องงานเรื่องเรียนเพิ่น เห็นเพิ่นก็มีความสุขผ่อนคลายไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ